มาวันนี้เราก็จะกลับ มาอยู่ในเกมโปเกมอน ภาค GBA ใครเคยเล่นบ้างภาค GBA น้องๆคงไม่เคยเล่นหรอกภาค GBA อ่ะ แต่ว่าผมมาเคยเล่น แต่ว่าที่ผมไม่ได้ลง ยังไม่ได้แบบว่า เอ้ย อัดวิดีโอเกมอ่ะเพราะว่าหนึ่ง ผมไปติดแงกที่ ROV เพราะว่า จะเอา skin พี่เอกฮาร์ดล็อกเกอร์ น้องๆก็คงรู้แล้วนะว่า skin สจวตอ่ะพี่เอกฮาร์ดล็อกเกอร์อ่ะผมจะเอาอ่ะ จะเอา skin นี้ให้ได้อ่ะ ก็เลยเล่นจนเอา skin พี่เอกฮาร์ดล็อกเกอร์ได้ จริงๆไม่ได้โม้ แล้ววันนี้เราก็จะมานั่นแหละ อยู่ในโปเกมอน Sun and Moon กับเจ้าเก่าคนเดิมเพิ่มเติมคือน้อง มีเบคอนมา นั่นแหละมีเบคอนมาถ้าเกิดไม่มีก็ไม่ต้องเอานะ งั้นเดี๋ยวผมจะตัดไปเลยนะ ถึงในเกมนะ คือจะตัดเข้าเกมเลยนะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะโหลดไง มา เราก็จะมาอยู่กันต่อในโปเกมอน ภาค Fire Red อันนี้ใครจำได้บ้าง ยิมไหน อยู่ในภาค Fire Red อะยิมไหนตรงเนี้ยยิมไหนมีจักรยานอยู่ตรงเนี้ยยิมไหน ก็คือยิม อะไรวะไอตัวเนี้ยไอตัวที่ผมบังคับอยู่เนี่ย เนี่ยมูซาชิเนี่ยไม่ใช่นี่ว่ะ คาซึมิ ก็หนึ่งผมไม่รู้ไงว่า มันมีให้เลือกตัวละครตั้งแต่ภาค Sun and Moon ภาค Gold Silver ภาค อะไรก็แล้วแต่คือมันให้มีให้เลือกไง ผมเห็นซาโตชิกับ นี่เนี่ยไอตัวผู้หญิงคนนี้เนี่ย นั่นแหละก็เลยเลือกผู้หญิงไงผมเป็นคนที่ชอบเลือกผู้หญิงอยู่แล้วไง ชอบเล่นเกม เลือกแต่ตัวผู้หญิงอ่ะใครจะเลือกผู้ชายก็คือ ช่างเขาเถอะผมเลือกตัวผู้หญิงไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ย นั่นแหละอันนี้คือเราอยู่ยิมน้ำคาซึมินะ ส่วน โปเกมอนของผมก็คือ นี่ กระต่ายแดงแฟนทิ้ง ก็คือ E Arena ตอนนี้ผมก็ดูอยู่ กำลังมันเลย E Arena ก็คือ ชื่อว่า Rabbit Rabbit นะถูกแล้วแหละกระต่ายRabbit อะถูกแล้วแหละกระต่ายอ่ะ ส่วน นี่ อันนี้คือผมเป็นร่างสองนะ แล้วก็จะไปร่างสามก็คือต้องเก็บเวล35นะ อันนี้คือ ใครเคยดูร่าง เอ้ยไม่ใช่ร่างดิ ภาค Sun and Moon มันจะมีร่าง Dynamax ก็คือร่างลูกบอลไฟนี่เนี่ย เป็นร่าง Dynamax เนี่ยไอตัวเนี้ย เนี่ย เฮ้ย กูขอดูหน่อยดิ เอามันไม่ให้กูดูอ่ะกูจะเลื่อนไปดูมันไม่ให้กูดูอ่ะเนี่ย คือเป็นร่าง Dynamax นะ ส่วนอันนี้ ก็เปลี่ยนร่างได้ก็คือเป็นร่าง เอา มันเปลี่ยนร่างเมกาไม่ได้หรอ ตัวเนี้ย มันเป็นร่างเมกาไม่ได้หรอ แล้วก็ปีเจียนก็เปลี่ยนร่างเมกาได้เหมือนกันเน่ เอ้ยปีจอตอันนี้คือปีจอต ที่ผมได้เนี่ยสุ่มกาชาได้เนี่ย ปีจอต ปีจอตนะตัวเนี้ยตัวที่มันกระพือปีกเนี่ย ส่วนจะไปร่างเมกาคือนี่ มันต้องใช้หินคีสโตนนี่ หินเนี่ยหินที่มันกลมๆเนี่ย ส่วนอันนี้ ไอ้ลิงกัง ถือว่าถึกอยู่อันนี้คือมันไม่มีร่างเมกานะ ส่วนนี้เลยอันนี้ผมก็สุ่มได้ นี่ ร่างเมกาต้องใช้หินอันนี้นี่ เพราะว่ามันมีแค่สองร่างคือร่างหนึ่งกับร่างสองไง แล้วก็ไปร่างเมกาคือนี่ต้องใช้ หินนี่เลยเป็นร่างเมกา แต่มันต้องเติมซื้อ เพราะว่าไปดูมาแล้ว เนี่ย ตรงไหนวะ ตรงร้านช็อปเหรอ นี่ปะวะ ไหนวะ เนี่ย มันต้องให้เติมซื้อนี่ผมขอรับเลยนะ มาแล้วก็จะมาอยู่กันต่อนะ เมื่อกี้มันเด้งหลุดนะ ผมไม่รู้ว่ามัน อยู่ตรงไหนวะ เก็บให้หมด เก็บ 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 ผมจะหาอยู่ คือไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหน คือพวกหินเมกาน่ะ หรือว่าอยู่ซองจดหมายนี่ ไม่อยู่ อยู่ตรงไหนวะ อันนี้มันก็แจกชิ้นส่วนอ่ะ back กับ home กลับบ้านนั่นแหละ เอ้ย กูจะเข้าไปตีคาซึมิ อะไรมึงก็เปิดให้กูเข้าสิวะ เมื่อกี้นี้มัน เน็ตมันเด้งหลุดนะ เอ้ย ไม่ใช่ คลิปมันเด้งหลุด มันชอบเด้งหลุด มันกวนตีน อันนี้คือกูเคลียร์ไปหมดแล้วนะ อ้าว กูยังไม่เคลียร์เหรอ เอ้า อะไรของมึงเนี่ย กด quest แม่งเลย อ๋อ มันยังตีกับคาซึมิไม่ได้ก็คือ มัน คาซึมิถ้าเกิดไปอยู่ในภาค Fire Red ใช่ป่ะ คือภาค Red อ่ะ มันจะไปติดหนุ่ม มันจะไปออกเดทกับสาว เอ้ย มันจะไปออกเดทกับหนุ่ม ไม่ใช่ออกเดทกับสาว คือเราต้องไปตามหาคาซึมิก่อนด้วย ใช่หรือเปล่าวะ ใช่เปล่าวะ น่าจะใช่อะเนี่ย นั่นแหละ มันน่าจะใช่อะเนี่ย เราต้องไปตามหาคาซึมิ ให้ได้ เพราะว่ามันไปติดลีอยู่ไง มันไปติดหนุ่มอยู่ มันไปติดหนุ่มอยู่ตรง เอาแล้วมึงมาตรงนี้ทำเพื่ออะไรล่ะ เอ้ย ไปไหนเนี่ย quest อะ ปกติผมเล่น ใน GBA Game Boy อะ มันก็ไปทำ quest ตามหาไม่ใช่เหรอ ตามหาคาซึมิอะที่มันติดหนุ่มอะ ที่มันชอบติดหนุ่มอะ แป๊บหนึ่ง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  เดี๋ยวกลัวมันเด้งหลุดแบบ มา แล้วก็จะมาอยู่กันต่อคลิปมันเด้งหลุดนะสองครั้งแล้วนะ ผมก็เลยปรับเป็น 480 เพราะว่าตอนแรกผมปรับสูงมั้ง ปรับระดับสูงก็คือ 720 ไง อยากจะให้ภาพมันคมอ่ะมันคมชัดอ่ะ แล้วผมก็จะ ออกจากถ้ำนี้นะ เพราะว่า quest ในถ้ำนี้ มันจบแล้วแหละ ผมสู้กับแก๊งล็อกเก็ตแล้วแหละ แล้วก็ไปสู้กับพี่ด็อกก็แหละ แล้วก็ไป มันก็ให้เลือกฟอสซิลใช่ปะล่ะ นั่นแหละก็เลย อย่างละอัน พี่ด็อกเขาเอาไปอันนึง ผมก็เอาไปอันนึงเงี้ย แบบภาค Fire Red เลย ภาค Red อ่ะ เป็นภาค Red อ่ะ เอ้ย ฟอสซิลเนาะช่างมัน ไม่ต้องเอาหรอก ช่างมัน เอ้ย ฟอสซิล ปล่อยแม่งเหอะ ไม่ต้องเอาแม่งหรอก ฟอสซิล ตอนนี้ผมปรับภาพมาเป็น 400 นะ 480 ปรับคุณภาพของภาพอ่ะ มันจะมี 400 480 กับ 720ผมปรับภาพให้มันต่ำ นี่ผมต้องมาเมืองนี้ เมืองน้ำนี่ เมืองยิมน้ำนี่ ตอนแรกอ่ะ อยู่ๆไปวาร์ปเข้าไหนอ่ะ ไปวาร์ปโอ้โห เดินไกลเลยอ่ะ คาซึมิ เรามาตีกันเถอะ เรามาสู้กัน Battle Start เรามาสู้เถอะ คาซึมิ ไอเราก็กลัวมันเด้งหลุดจังเลย สตาร์มี่เหรอ ผมขอเปลี่ยนมาเป็นเน่ ผมขอไปเป็นตัวนี้นะ เอาเลยตีเข้าปะล่ะ ตีเข้าเปล่า มา เราก็จะมาอยู่กันต่อในยิม คาซึมิ เรามายืนอยู่ตรงหน้ามันเลยนะ คือตัวคือ ตัวเหมือนกันน่ะ กูลืม เพราะว่ามัน นั่นแหละมันมีให้เลือกไง กูก็ ไม่ยอมเลือกอ่ะ เข้าใจว่ากูเห็นคาซึมิกับไอเลสแล้วอ่ะ ไอเลสอ่ะ ไอเลส ไอซาโตชิอ่ะ นั่นแหละ กูก็ไม่เลือกอ่ะ ทั้งที่มันมีตัวละครให้เลือกใช่ปะกูก็ไม่เลือก มาเรามา Battle Spirit กัน คาซึมิเราจะมา battle กับมึงนะเว้ยเพื่อจะเอาเข็มกัดน้ำ มาให้ได้เลย มา อะไรอ่ะ เดี๋ยวกูเตะแม่งเลยสัส เปลี่ยนมาเป็น นี่นะ ตัวพืช พืชชนะน้ำนี่โอ้ย ฉีดน้ำหมอฉีด โอ้ย ทำไมมันแรงจังวะ เอาเมล็ดถั่วไป โอ้ย เมล็ดถั่วไปกิน เมล็ดถั่วไปกิน ดูดเลือดหน่อย อย่านะ มึงอย่าฉีดน้ำใส่กูนะ เดี๋ยวก่อนแป๊บนึง โฟชั่น โฟชั่นในตัวนี้นะ เอ้ย อย่าทำกูก็ อะไรครับ คาบุโตะ รถ โอ้โห มีแต่รถว่ะ เอาปีเจียนก็ได้วะ เอ้ย ปีจอด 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 เอ้ย ทำไมมึงเก่งจังวะ ดูดเลือด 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 ทิ้งเมล็ดกาฝากไว้เป็นไงเรา โจมตีความเร็วสูง เป็นไงเรา โจมตีความเร็วสูง อ้อย เป็นไงเรามาเจอเมล็ดกาฝากดูดเป็นไงเรา โอ้ย เกียร์ดอท แดง เป็นไปได้ยังไง เป็นตัวพิเศษใส่ไข่ ไอ้สัตว์เอ้ย มึงมาได้ไงอ่ะ มึงไปอยู่ภาค XYZ ไม่ใช่หรอ มึงมาภาคนี้ได้ไงอ่ะ เกียร์ดอทสีแดง เป็นตัวพิเศษใส่ไข่ เชี่ยแล้ว มา เมื่อกี้มันออโต้นะ โอ้ยแพ้ มึงโดนแน่ไอ้สัส อะไรอ่ะ โจมตีความเร็วสูง นี่โจมตีความเร็วสูง เกียร์ดอทเหรอ เกียร์ โอ้ย เกียร์เหรอ พี่เกียร์ดอทเหรอ ตัวพิเศษใส่ไข่ด้วย เอาดิ เอาดิ โอ้ย ไม่กลัวเว้ย เจอต่อยไปหน่อยมึง ต่อยแม่งเลยยัดหน้าไอ้สัตว์ มันไส้ โอ้ยแม่งต่อยกลับไอ้สัตว์ ต่อยมาต่อยกลับไม่โกงอะไรเงี้ย ต่อยแม่งเลยสัตว์ แตกเรียบร้อย ชนะแล้วครับ battle ชนะแล้ว ตึ๊ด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  เหมือนมะ เหมือนภาคเลดปะ ใน GBA อ่ะ ภาคไฟเลดอ่ะ เฮ้ย มึงก็ให้กูมาดิ อะไร สนามสังเวียนอะไรมึง อะไรคือสนามสังเวียนวะ อ๋อ PVP ว่างั้น กูขอไม่ยังไม่ PVP นะ มันอ่อน มันอ่อน PVP มันอ่อนไง มาผมไปตัดตาม quest แล้วนะ เพราะว่าหนึ่ง มันต้องไปเอาตั๋วอีก ตั๋วขึ้นเรือ ผม spoil ไปก่อนเลยนะ มันต้องไปเอาตั๋วขึ้นเรือด้วย เดี๋ยวผมเดินออกจากยิมก่อน เพราะว่ามันกด auto ไม่ได้ไง ผมก็ต้องเดินออกจากยิมไปก่อน มา เราค่อยกด auto run นะ นี่ขี่จักรยานเป็นไง สิ่งนักบิด อ๋อ มันต้องเข้าไปเจอกับแก๊งล็อกเก็ตก่อน แล้วแก๊งล็อกเก็ตมันจะให้ skill พิเศษไง skill ขุดดินนั่นแหละ เออ ขุดดินนั่นแหละ อ๋อ แล้วแก๊งล็อกเก็ตมันมาทำกวนตีนไง มันมาแบบว่า มันมาป่วนไง มันมาทำบ้านพวกพังเลยอะตรงนี้ไปไม่ได้นะ เอ้า ปกติมึงต้องมีท่าคัดดิวะ มึงไปได้เฉยได้ไงวะ ปกติมึงต้องมีท่าคัดดิ เออ มึงถึงจะไปได้ แป๊บนึง เหมือนเดิม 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 กลัวเด้งหลุด กลัวเด้งหลุด มา เราก็จะมาสู้กับแก๊งล็อกเก็ตแล้วนะ เพราะว่ามันชอบเด้งหลุดอะ ทำไงได้อะ เรามาถึงสู้กับแก๊งล็อกเก็ตแล้วนะ มันไม่ smooth เลยอะ ผมไม่อยากจะไป ผมมากก็อยากเล่น ROV อยู่หรอกนะ แต่ว่า เดี๋ยวมันจะไป rank คอนก่อนไง คอนอะไรล่ะ คอนเทนเนอร์ จบป่ะ แล้วก็ go back ใช่ป่ะ ผมต้อง ไอ้นี่ผม มันไม่เหมือน GBA อ่ะ เออ มันกด auto ไปเรื่อยเลยอ่ะ เออ นั่นแหละ มันบังคับ มันไม่ใช่ว่าจะมาบังคับเองนะ มันกด auto ไปเรื่อยเลยอ่ะ เนี่ย พออัดอยู่ดูดีๆปุ๊บ มันกลับเด้งหลุดไง เวลาเข้าบ้านอย่างเงี้ย เวลาเข้าบ้าน เวลาโหลดแบบว่า โหลดข้อมูลอยู่อ่ะ เออ นั่นแหละ มันก็จะเด้งหลุดตอนช่วงนั้นอ่ะ ง่ายสุดแล้ว คาริตี้ อันนี้คือผม แล้วมันก็ให้กด auto ไง auto run ไง เออ นั่นแหละ มันให้กด auto ไง มันก็อาจจะเด้งหลุดได้ เนี่ย ตอนนี้มันจะ โหลดอยู่เนี่ย เป็นไงเราแก๊งเราแก๊ง แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ผมก็ต้องอัดประมาณ1นาที1นาที1นาที แล้วก็ กด มา ถ้าเกิดมันเด้งหลุดตลอดเนี่ย ผมก็จะเลิกเล่นแล้วนะ อันนี้คือบัตเตอร์ฟรีนะ เพราะว่าผมจะปิดคลิปแล้ว มันไม่ไหวอ่ะ มันไม่ไหวแล้วอ่ะ เดี๋ยวผมจะโหลด อัดที่อัดรูปตัวเอ็มมาแล้ว อันนี้ก็จบอ่ะนะ ไม่ไหวจริง บอกเลยว่าไม่ไหวจริง เดี๋ยวจะโหลด ที่ แอปเป็นรูปตัวเอ็มมาแล้ว มา เราก็จะมาจบคลิปเพียงเท่านี้ ชอบกดไลค์ใช้กด love เราจะมาปั่นกันอยู่ตรงนี้เนี่ย มา วัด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  เรายังไม่ไปต่อยิมสายฟ้านะ อันนี้ก็คือยิมสายฟ้านะ อันนี้ก็คือยิมสายฟ้านะ เอ้ย ปกติมันต้องไปเอาตั๋วเรือก่อนดิ เนี่ย มันจะมีตั๋วเรืออยู่ตรงเนี้ย มันจะมีท่าเรืออยู่ตรงเนี้ย เนี่ย ท่าเรืออยู่ตรงไหนวะ เนี่ย ท่าเรืออยู่ตรงเนี้ย ตรงนี้เลย เอ้า มึงติดคาอะไรเนี่ย นี่ท่าเรืออยู่ตรงนี้เลยเนี่ย เห็นมาท่าเรือเนี่ย มันต้องมีตั๋วท่าเรือด้วย งั้นก็จบคลิปเพียงเท่านี้ ชอบกดไลค์ ใช่กดเลิฟ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ